ถ้าเราไม่พอใจเขา
อืม
และเราเลือกที่จะไม่กล้าบอกเขาเราก็แค่จัดการกับความรู้สึกตัวเองโดยการแบบทักอารมณ์
อืม การทักอารมณ์ ไอสิ่งที่เรียกว่าการทักอารมณ์เนี่ยพอมันมีเข้ามาในชีวิตแล้วมันแตกต่างกับตอนไม่มียังไง
ตอนไม่มี
อืม
บางทีแบบหงุดหงิดอาม่าบ่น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 
อืม อืม
โอ๊ยบ่นบ่นอีกแล้วแต่คิดในใจบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้วไม่อยากฟัง
เออ อืม
แต่พอมีทักอารมณ์เหมือนว่าแบบรู้ว่าเขาบ่นเราหงุดหงิดเราก็มาทักความหงุดหงิดในใจของตัวเอง
อืม อืม อันนี้คือมันมีความละเอียด detail มากขึ้นป่ะกับการที่แบบแค่พลิกแง่มุมว่าเออเขามีแง่ดีนะ แต่เราแค่ไม่ได้เห็นเขาอะเราเห็นตัวเองอะ
ใช่เห็นตัวเองเราก็มองว่าเขาแบบอารมณ์ของเขาไปจัดการอะไรไม่ได้แล้วก็จัดการกับความรู้สึกตัวเองแทน
ทัก จากที่หาข้อดีในตัวคนอื่นตอนนี้เริ่มกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นด้วยการทักอารมณ์และการกระทำอะไรต่างๆเราเปลี่ยนไหมหลังจากมีสองสิ่งนี้มา
กับตัวเอง มองตัวเองเปลี่ยนเพราะว่าถ้าแต่ก่อนจะเป็นคนแบบเรียกว่า
อืม
มาสอนดื้อเงียบดื้อเงียบ
นิยามได้ไหมมีเหตุการณ์ไหมคำว่าดื้อเงียบ
จริงๆเป็นคนดื้อรั้นเถียงบ้างหลายบ้างจะเงียบแต่พอหลังจากมาเจอพระรัตนตรัยอะเวลาเราจะคิดอะไรอะไรเงี้ยเราจะคิดลบคิดไม่ดีเราก็จะท่องพระรัตนตรัยกับทักอารมณ์ไป
อืม อืม คนข้างนอกอาจจะเห็นว่ามันเงียบเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่แต่จริงๆเราไม่ได้ด่าเขาหรือเราไม่เขาแต่ว่าเราท่องพระรัตนตรัย
อ่า ภายในเราเปลี่ยนแปลงภายในเราค่อนข้างที่จะดื้อแต่แค่ไม่ฟัง ตอนนี้ยังดื้ออยู่ป่ะ ดื้อ
ก็มีอยู่นิดหน่อย
ถ้าจาก 100% จากแต่ก่อนตอนนี้เหลือเท่าไหร่
40แม
ว้าว
่
หายไป 60% นะ ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ใน ตอนนี้ปฏิบัติประมาณกี่ปีละถึงปียัง
ปฏิบัติสิ้นเดือนเนี้ยครบปี
1 ปีจาก 100% หายไปแล้ว 60% มันรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองปะข้างในตัวเองมันเป็นยังไง
มันรู้สึกดีขึ้นเพราะเหมือนว่าในตอนที่ไม่มีพระรัตนตรัยชอบคิดไปเองคิดนู่นคิดนี่ถ้าปล่อยให้ตัวเองว่าคิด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 ไปเรื่อยพอมีพระรัตนตรัยเรามีจุดมั่นที่ยึดมั่นกับพระรัตนตรัย
อืม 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 ฟุ้งซ่านน้อยลง
ใช่ ไม่คิดเวิร์นเวอร์
อืม